ทีนี้เรามาดูเรื่องของความขัดแย้งนะครับระหว่างชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างเมื่อวานมีการประชุม เจ บี ซี ไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของความขัดแย้งนั้นยังคงอยู่อาจจะรับการคลี่คลายไประดับหนึ่งหรือไม่อย่างไรนะครับสิ่งนี้ส่งผลกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจกันบ้างติดตามได้ในช่วงของ Economic Focus ครับ พูดคุยกันถึงผลกระทบเศรษฐกิจนะครับต่อความขัดแย้งไทยกัมพูชาในช่วงนี้นะครับกับแขกรับเชิญเราในวันนี้ประธานอาวุโสหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือและกรรมการกิตติมศักดิ์หอการค้าไทยคุณสวาท ธีระรัตนนุกูลชัยครับคุณสวาทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสวัสดิ์คะ
สวัสดี สวัสดีครับคุณดรวิทย์กับคุณเฟิร์นครับผมสวัสดีครับ
ค่ะอยากสอบถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในพื้นที่ไทยกัมพูชานะคะเรามาดูมิติเศรษฐกิจกันก่อนนะคะการค้าเศรษฐกิจของฝั่งของไทยกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นยังไงบ้างการเติบโตที่ผ่านมาหรือว่าความสำคัญเมื่อเทียบกับตัวภาคอีสานที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ถ้าเรามองในห้าเดือนที่ผ่านมาตัวเลขในในระบบนะครับ ตัวเลขเรา ทะลุไปถึงเกือบแสนล้าน ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เติบโตขึ้น นะครับก็ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่คิดว่า อ่าก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับซึ่งปกติถ้าภาคอีสานเนี่ยมันก็จะมี มันก็จะมีอยู่สองภาคส่วนนะครับคือออกทางลาวกับลาวซึ่งตัวเลขก็ไม่น้อยทีเดียวก็ ครึ่งครึ่งไอ้ครึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยก็น่าจะเหยียบถึงสามแสนล้านเพราะว่าการค้าชายแดนถือว่าภาคอีสานก็จะได้ประโยชน์จากจากประตูเส้นทางนี้ นะครับเพราะในภาพใหญ่ๆของภาคอีสานเองก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจชะลอตัวลง ภาคเกษตรก็ตกต่ำอะไรพวกนี้แต่ก็อาศัยประตูนี้กับการท่องเที่ยวที่ที่สร้างรายได้ให้กับในพื้นที่ครับ
ครับคุณสวัสดิ์ครับนับตั้งแต่ที่มีความขัดแย้งผมประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เนี่ยส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับต่อเรื่องของเศรษฐกิจระหว่าง เรากับเขานะครับ
คือต้องยอมรับนะครับว่า เรามองกันไปดูว่าก็ต้องยอมรับว่ากระทบ แต่ ในความรู้สึกจริงๆเราก็เพราะว่าเรากับกัมพูชาเนี่ยมีคดี เคสอย่างเงี้ยมามากันบ่อยมาหลายครั้งแต่ก็เป็นทางออกหนึ่งอย่าลืมนะครับว่า เราเจ็ดจังหวัดที่ติดกับจังหวัดที่ติดกับกัมพูชา ภาคอีสานเนี่ยมีอยู่ประมาณสามจังหวัดสี่สี่จังหวัดแล้วตะวันออกอีกสามตัวเลขใหญ่อยู่ที่ตะวันออก แต่ภาคอีสานเนี่ยตัวเลขปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าล้าน ก็ถือว่าตัวเลขไม่ใหญ่มากแต่ได้อาศัยเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆนี้นะครับก็ทางทางภาคอีสานเองก็มองในเรื่องของในเรื่องของปัจจัยเรื่องนี้นะครับก็แต่ปกติแล้วเนี่ยสินค้าเราเนี่ยเมื่อออกทางระบบไม่ได้ก็ต้องออกทางระบบใต้ดิน เราจะมันมีด่านธรรมชาติถึงยี่สิบแปดแห่ง
โอ้โห
ที่สองสองฝั่งนะครับผมว่าเรื่องนี้ก็ เรายังไงก็เราก็มีทางออกแล้วจริงๆไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่ไปมาหาสู่กันเพราะนั้นจริงๆอยากให้มีเรื่องของเขาเรียกว่า ไม่อยากให้มีเรื่องของการใช้กำลัง
อืม
ผมอยากให้มีเรื่องการพูดคุยกันให้มากที่สุด
ค่ะถามเพิ่มนิดนึงค่ะคุณสวัสดิ์เมื่อสักครู่บอกว่ามีด่านธรรมชาติ ยี่สิบแปด
อืม
แห่งหมายถึงเป็นด่านประเภทไหนแล้วก็เป็นถูกกฎหมายไหมนะคะ
ไม่ไม่ละครับ
อืม
มันก็คือเป็นด่านเขาเรียกว่าด่านธรรมชาติคือมัน
อ๋อ
อ๋อ
พร้อม เพราะส่วนมากสองเราตอนสมัยที่ผมทำเนี่ยพยายามจะเปิดด่านให้มากที่สุดเพราะนั่นหัวใจสำคัญของเราคือต้องเปิดประตูให้เยอะ
อืม
แต่ด้วยข้อจำกัดหลายที่ไม่ว่าเรื่องความมั่นคงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ของไทยกับกัมพูชานี่จะเปิดยากมากที่สุดครับอย่างของลาวนี่จะเปิดง่าย
อืม
นะครับถ้าพม่าถ้าไม่รบกันเนี่ยเราก็เปิดง่าย
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแต่ปัญหาทางไทยกัมพูชาเนี่ยส่วนมากก็รายได้ก็จะตกที่ส่วนบุคคลมากกว่าไม่ได้เข้าระบบของประเทศครับ
เข้าใจค่ะทีนี้การประชุมสิบสี่
อืม
สิบห้า ที่ผ่านมาที่เป็นการประชุมทวิภาคี เจ บี ซี เนี่ยไม่แน่ใจว่าคุณสวัสดิ์มองว่ามันมีความเป็นไปได้ที่สัญญาณเชิงบวกจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าสถานการณ์ดูดีขึ้นไหมคะ
ภาคเอกชนเราก็มองในความหวังว่ามันน่าจะเป็นทางที่ดีการพูดคุยถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าก็ ก็ส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่าจะเรื่องการกำหนดเขตแนวหรืออะไรต่างๆนี้จริงๆ เราเคยนำเสมอนะครับว่าเขาพระวิหารเนี่ยไอ้ไอ้พื้นที่ที่ว่างไอ้พื้นที่ที่มีปัญหากันเนี่ยเราน่าจะ safe zone เอาไว้ตรวจเรื่องทำมาหากินแล้วก็ทำมาหากินกันก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาพระวิหารเนี่ยจะ คนจะขึ้นมากก็คืออยู่ฝั่งไทย
อืม
นะครับแล้วก็คนไทยจะเป็นคนที่ไป เรียกว่าไปใช้บริการเยอะที่สุดนะครับแล้วต่างประเทศก็จะนิยมใช้พื้นที่ของฝั่งไทยในการเข้าเยี่ยมชมแต่เมื่อมาปิดกันอย่างนี้บางทีก็เรียกว่าเสียโอกาสทั้ง ผมว่าเรื่องนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับว่าไม่ควรจะอ่าเขาเรียกว่า หันหลังใส่กันควรจะหันหน้าคุยกันแล้วก็แล้วก็จับมือกันเดินผมว่าเราในอาเซียนเนี่ยลำพังเราก็ลำบากในเรื่องของอ่าทางอเมริกาทางอะไรที่เขาพยายามแซงชั่นเราต่างๆอะไรมาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ควรจะ น่าจะพูดคุยกันผมว่า รัฐบาลนะครับควรจะต้อง action มากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยทหารที่จะต้อง คือหน้าที่ของทหารก็จะต้องรักษาอธิปไตย
อืม
แต่รัฐบาลควรจะต้อง action มากกว่านี้ครับอันนี้ก็คือข้อข้อที่ทุกคนหลายคนให้ความเห็นมาครับ
ครับคุณสวัสดิ์ประเมินสถานการณ์เบื้องหน้าเอาไว้ยังไงครับแล้ว worst case scenario ที่คิดมีอะไรบ้างโดยเฉพาะยิ่งผมว่าจะดูง่ายขึ้นถ้าเราเปรียบเทียบกันกับกรณีที่เราเคยมีข้อพิพาทเรื่องเขาพระวิหารเมื่อประมาณสักสิบสี่ปีที่แล้วคือปี
อืม
ห้าสี่ สองพันสิบเอ็ด มองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
คือ ที่มันร้องร้องกันผมว่ามัน ผมว่าพอกัมพูชาให้เลือกตั้งทีไรมักจะมีเรื่องอะไรออกมาทุกเรื่องอะครับไม่ว่า แอนตี้อะไรต่างๆผมว่า เขาจะใช้ชาตินิยมมาเป็นหลักอะไรทำนองนี้นะครับผมว่าพอจบไปก็ก็จะเงียบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมว่า
อ๋อ
เอ่อผมว่าทุกอย่างผมว่ามันมันนะผมโดยส่วนตัวก็คิดว่ารัฐบาล นะครับโดยรัฐบาล คุณแพทองธารคุณอิงเนี่ยครอบครัวก็กับกับทางกัมพูชาก็สนิทสนมกันดีผมว่าน่าจะจับมือคุยกันเฉพาะนะครับเพราะว่าเพราะว่าคิดว่า รัฐบาลนี้ที่ได้มาเนี่ยก็เมื่อมาแก้ไขทางเศรษฐกิจควรจะมองเรื่องเศรษฐกิจให้เป็นหลักแล้วก็คิดว่าแก้ปัญหาโดยเร็วแล้วก็พูดคุยกันโดยเร็วแล้วก็จบโดยเร็วผมว่าแล้วประตูเปิดมันก็เรื่องคือเงินเศรษฐกิจเราก็จะไหลมาเทมาครับผม
อืม
อืม
ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ทางส่งออกเราก็มีปัญหาผมว่าเรื่องนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับว่า จบให้เร็วที่สุดก็นี่คือความคาดหวังของภาคเอกชนครับ
ค่ะเมื่อสักครู่คุณจะบอกว่ารัฐบาลต้อง action มากกว่านี้ค่ะว่า action มากกว่านี้นิยามหน่อยได้ไหมคะว่าส่วนไหนที่ควรทำเร่งทำแล้วก็ลำดับความสำคัญที่ควรจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
เราดูหกข้อของฮุนเซนเนี่ยจะเน้นทางเศรษฐกิจเป็น
อืม
หนึ่งสองสามสี่เน้นทางเศรษฐกิจ นะครับสองข้อหลังเนี่ยคือเรื่องของการที่เขาเพิ่มกำลังทหารเรื่องของการอพยพอันนั้นคือเรื่องเรื่องเรื่องการความมั่นคงละ
อืมอืม
ผมว่าข้อไหนที่เราแก้ได้ต้องรีบแก้รีบคุยได้ก็คุยกันไปนะครับเพราะว่าเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยถามว่าแรงงานเขาจะกลับไปไหมผมเชื่อว่าเขาไม่กลับไป
อืม อืม
เพราะว่าค่าค่าแรงของที่นี่ดีกว่าค่าค่าแรง ของที่กัมพูชาความเขามาอยู่เมืองไทยเขาอยู่ก็ดีกว่า
ค่ะ
อะไรถ้าอยากได้ผมเชื่อถ้าเราเปิด แรงงานให้มากกว่านี้เนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากกลับมาอยู่มาอยู่ในประเทศไทยหมดแล้วครับเพราะประเทศไทยมีมนต์เสน่ห์มาก
อืม
นะครับผมว่าอ่าสิ่งเหล่านี้ผมว่าเราเราแก้แก้ทางเศรษฐกิจให้ได้ก่อนนะครับผมว่า ผมเชื่อว่าตลาดซื้อขายอะไรจะกลับเข้ามาแล้วก็ความคึกคักก็จะกลับเข้ามานะครับ
ค่ะแล้วภาคเอกชนเองล่ะคะควรเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงไหมคะ
เอ่อเราก็พยายามเรียกร้องนะครับส่วนชุมชนที่อยู่รอบข้างไอ้รอบตะเข็บชายแดนเขาผมไปสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ถามนางตุลินว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าเฉยๆเพราะว่าออกทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนู้น
อืม อืม
แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องสาธารณสุขครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าอย่างโรงพยาบาลรวมแพทย์ของสุรินทร์เนี่ยปกติจะมีคนมาใช้ ตอนนี้หายไปห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะทุกคนยังไม่มั่นใจว่ามาแล้วจะกลับประเทศได้ไหมเพราะกลัวเรื่องของการเปิดปิดเปิดปิดด่านอะไรพวกนี้กลัว กลัวจะเปิดปัญหาเรื่องเปิดปิดด่านที่ความไม่แน่นอนอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวทุกคนก็ผมว่าถ้าเราถ้าเราคุยกันให้มากนะครับผมว่าความอึมครึมมันจะน้อยลงนะครับเพราะว่าการพูดคุยแล้วก็ โดยโดยความส่วนตัวหรือว่าอะไรผมว่าทั้งนี้มีอะไรใช้เราก็ใช้ทุกเครื่องมือผมว่าเราปิดเคสให้เร็วแล้วก็ ส่วนเรื่องของการข้อขัดแย้งใดๆนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตามกลไก นะครับพอพออะไรที่มีความขัดแย้งก็มีระบบว่ามันอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณสวาทครับขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดี
คุณสวาท ธีระรัตนนุกูลชัยนะคะประธานอาวุโสหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็กรรมการกิตติมศักดิ์หอการค้าไทยนะคะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยกัมพูชาชายแดนเนี่ยเป็นแสนล้านบาทเลยนะคะในห้าเดือนแรกนะคะแต่ว่าคุณสวัสดิ์บอกว่ามีปัญหาเดี๋ยวมันจะผ่านไปที่ห้องช่องทางธรรมชาตินะ
อืม อืม
ยี่สิบแปดช่องทางธรรมชาติซึ่งแปลว่ามันก็ไปเข้ามือบุคคลนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เข้าระบบเศรษฐกิจจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในมิติเศรษฐกิจก็น่ากังวลใจนะคะว่ารายได้ส่วนนี้เนี่ยก็จะหายไปแล้วก็จะกลายเป็นรายได้นอกระบบไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือความหวังเป็นไปในทางที่ดีแล้วแต่ว่ารัฐบาลต้อง action มากกว่านี้ต้องมีการเจรจาพูดคุยตามหกข้อที่ฮุนเซนเขาบอกมาแล้วว่าต้องการอะไรนะคะเศรษฐกิจเอ่ยการเมืองการทหารเอ่ยนะคะเราก็สามารถค่อยๆ
อืม
defend ไปได้ส่วนภาพรวมล่าสุดสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้น่าเป็นห่วงก็คือโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าตัวคนไข้หายไปครึ่งหนึ่งทีเดียวนะคะเพราะกลัวว่าจะกลับประเทศไม่ได้
อืมอืม อ่ะก็เดินหน้าดูต่อไปว่าจะเดินหน้าอย่างไรหลังจาก
ค่ะ
เจ บี ซี สองวันซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลออกมาเนี่ยเพราะมีคนตีความแตกต่างกันไปต่างๆนานาดูกันต่อไปนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ